เราไปต่อที่กรกฎคนสวย
ทำไมคนต้องคนสวย
อ้าวก็พระจันทร์เขาเพ่นที่นี่ไง
อ๋อนะครับอันนี้ ไอ้วันที่1มกราคมเวลา 14.19 น.
เอื้อมไม่ดึง
นะฮะ
อึด
19 น.
นะ
พระจันทร์ตัวเนี้ย นี่ ยกเข้ามหัทโนเลิกเศรษฐี
ครับ
เรื่องงานเรื่องการนี่การลงทุนตัวนี้ประสบความสำเร็จ
ฮะ ครับ
ตั้งแต่บ่าย 2:19 น.
ครับ
นะครับ วันที่1มกรา
กรกฎนี่ชุ่มปอดเลยนะ
วันที่2มกราคม
ครับ
เวลา 15.54 น.นี่พระจันทร์อยู่ตรงนี้นี่ยกเข้านี่เขตตรงนี้สีเหลืองนี่ไหม
ครับ ฮะ
อยู่ในราศีเมษแต่ว่าไปอยู่เขตอะไรโจโลเลิก
โจโล
มันระบุอยู่แล้วนะครับว่าเวลา 15.54 น.เนี่ยเป็นไงต้องฉกฉวยต้องช่วงชิง
ครับ
ต้องปล้นนะครับอันนี้ระบุออกมาเลยแล้วก็เวลาเท่าไหร่
นะ
22.22 น.พระจันทร์ยกเข้านี่
ครับ
นี่เข้าตรงนี้นี่ไม่เข้าตรงนี้ข้ามเส้นนี้มา
ครับ
เป็น11แก่ลัคนาอยู่ในเรือนลาภได้ลาภ 2 วันครึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่
นะได้ลาภ2 วันครึ่งเนี่ย วันที่2เวลา 4:22 น.
อ๋อ
ได้ลาภ2 วันครึ่งนะครับได้ลาภ2
ครับ
วันครึ่งนะฮะอันนี้มันระบุเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ เวลาวันที่
ครับ
4นะครับวันที่4ในเวลา 20:19 น.
ครับ
นะครับวันที่4 20:19 น.เป็นไง
มา
พระจันทร์เนี่ยโคจรเข้าอะไร
เมถุน
พระจันทร์อยู่ในเขตเทสาตีเลย
อ๋อร้องรำทำเพลงกันไปเลย
อยากหาของกินอร่อย
ครับ
อยากร้องรำทำเพลง หาของกินอร่อยทั้งขาวและหวานนะครับแบบนี้นะ
อ่า ครับ
ทั้งขาวและหวานเนี่ยอันนี้ แล้วก็มาวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาวันที่
7 เลยเพน
นะ วันที่7
ครับ
ถูกต้องไหม
6:09 นนะพระจันทร์เพ็ญ
แล้วก็ ไปเพนเนี่ย
แต่ไปเพ็ญในวินาศนะ เพ็ญในวินาศตัวเอง
คือวันที่เพนเนี่ยวันที่ 7เนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะ ตอน6 โมงเช้า
6:09 น
มันตอน6 โมงเช้าเนี่ยเพนนะวันตอนเช้าเนี่ยเพน
ครับ
แต่เวลา3 ทุ่มปุ๊บเนี่ย พระจันทร์ยกเข้าบ้านเลยเกิด
อ่า
นี่เขาอย่างนี้นะ
ครับ
เวลาตอน6 โมงเพนจะอยู่ในเรือนจันทร์เพนนะแต่เวลา
ครับ ตอนเช้า
เวลา 3 ทุ่ม 54นะเข้าบ้านตนเอง
3 ทุ่มครับ อ่า
เข้าบ้านตนเองก็เป็นไงก็อยู่สุขสบาย
ครับ
นะฮะอยู่บ้านตนเองย่อมดีกว่าบ้านอื่นถูกต้องไหมอยู่บ้านตนเองต้องดีกว่าบ้านอื่นนะครับอันนี้ก็อยู่ไปอย่างนั้นอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไปอะไรต่างๆตัวนี้ไปนะฮะ
อ่า
จนถึง วันที่เท่าไหร่9 มกรา
ครับ
9 มกรานี่เวลา 7:35 น.
ห้า
พระจันทร์ที่เข้าเขตอะไรสัมมโนเลย
ปงเลยเหรอ
ก็ คิดถึงศาสนา
อ๋อนั่งสวดมนต์ไป
รู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายในชีวิตทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนี้
ครับ
รู้สึกอะไรเห็นความวิเวก
ก็ไปทำบุญที่เนี่ยที่วัดเที่ยงพิมล
ก็มีโอกาสที่จะเข้าอะไร
มุกเด็ก เข้าสู่ร่มกาสาวพัส
ถูกต้องนี่ไปทำบุญสุนทานไปทำที่ไหน
วัดเที่ยงพิมลมุก
ทำไมถึงต้องไปทำที่นั่น
เพราะที่นั่นน่ะโบสถ์เก่า100 ปีเนี่ยนะจมน้ำครึ่ง
อ๋อจมน้ำไปดู แล้วไปดูเขาดีดโบสถ์
ดีดโบสถ์นะชีวิตจะได้ดีขึ้นไง แล้วยกโบสถ์ขึ้นนะร่วมบุญกับท่านรองผู้บัญชาการต่อศักดิ์สุวิมล
ทุก ครับ
ครับ
แล้วก็มาวันที่11 มกรา
ครับ
ดาวเรืองเกิดพระจันทร์ยกเข้านี้อยู่ในเขตอะไรอยู่ในเขตพัทโดเลิก
ฮะ ฮะเป็นเศรษฐีแล้ว
แล้ว ก็หาเงินเก่งอะไรเก่งค้าขายร่ำรวยไวอะไรไว
ครับ
นะฮะเวลา12 มกรานี่พระจันทร์ยกเข้านี่เดี๋ยวยกเข้านี่นะ
ฮะ
ไอตอน15.55 เข้าเขตโจโล
ไปบ้าน ไปบ้านคู่มิตรด้วย
แล้วเข้าเขตโจโล
ครับ
นี่ได้อะไรเนี่ยราชาโชค เลงกับใครเลงกับพระจันทร์เนี่ยไม่เห็นเลยไอ้เลงพระรหัสเนี่ยนะฮะ
ไปเล่นกับพฤหัสโอ้โห
พระจันทร์ตั้นโตนเป็นผัวเมียไม่ได้พักให้เสียขมากมัน แล้วก็ เวลา2 ทุ่ม
ครับ
พระจันทร์ยกเข้าราศีกันเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยยกเข้าราศีกันนี่ก็เป็นไง หญิงลวงข้าว
หญิงลวงข้าวศัพท์ใหม่อีกแล้วเป็นยังไงหญิงลวงข้าวเนี่ย
หญิงลวงข้าว เนี่ย ก็หญิงบูชายันรู้ว่าชีวิตนี่จะตายอยู่แล้วก็ไม่ค่อยแคร์ชีวิตเท่าไหร่อะไรทำนองนั้นนะฮะอันนี้
อ๋อ ก็ต้องระมัดระวังตัวนะฮะ
นะ
อย่าไปปล่อยตัวปล่อยใจมากนะครับ เพราะเสน่ห์มันจะเสียขันมันจะได้โดยไม่ได้ขันหมากนะ
วันที่ 13เนี่ยเวลา 18.06 น.เนี่ย
ครับ ครับ
เข้าเขตภูมิปโลเลิก
ครับ
ชีวิตเจ้าตาเนี่ยต้องระมัดระวังในการที่จะอะไรในการที่จะ เห็นตัวเองเนี่ยมันยิ่งใหญ่ เห็นตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นทั้งหมด
อัตราสูง
อัตราสู่ ดังอุทาหรณ์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ครับ
มีราชสีห์อาศัยอยู่กับลูก
ราชสีห์ตัวนี้อีกแล้วนะ
ก็มีตัวเดียวแล้วครับ
<laughs>
วันหนึ่งเนี่ยแม่ออกมาหาอาหารให้ลูก
ครับ
ไอ้ หมาจิ้งจอกหมาจิ้งไอ้คุณ
หมาจิ้งจอก
เล่าคุณจนจำได้อะหมาจิ้งจอก
ผมรู้ว่าผมเริ่มเห็นถ้ำแก้วแล้ว
แล้วหมาจิ้งจอกเดินผ่านมาก็มาเกี้ยวลาภาษี ว่าไงแม่ไม่อยู่เหรออะไรอย่างนี้ลองนี่นะ
โฉบเด็กโฉบเด็ก
เวลาตกเย็นแม่กลับมา
ลู
ฟ้องเลย
กสาวฟ้องเลย
ฟ้องว่าแม่
ไอ้หมาจิ้งจอกเนี่ย
นี่มันมาเกี้ยวลาภาษีมันมาจีบหนู
ฮะ ฮะไม่เจียมสังขาร
นะ ไม่เจียมสังขาร ก็ ด้วยความยิ่งทนงแห่งความเป็นราชสีห์
ครับ
ตามหาหมาจิ้งจอก
ไปตามเลยนะ
ตามก็ราชสีห์นี่ใช่ไหม
มันหมิ่นถึงถ้ำอ่ะ
มันบิ่งศักดิ์ศรีเราอะไรเราอย่างนี้ไม่ได้
ได้ยังไง
ก็ หมาจิ้งจอกอาศัยอยู่ที่ถ้ำแก้ว เวลาหมาจิ้งจอกไปถึงถ้ำแก้วไปเห็นเงาตัวเองสะท้อนกับถ้ำแก้ว
เอาไม่ใช่หมาจิ้งจอกนี่หว่า
นึกว่าเป็นหมาจิ้งจอก
อ๋อ
เขาโจรเข้าไปชนถ้ำแก้วตาย
อืม
มันบอกเลยว่าชีวิตคุณเนี่ยในเวลาเท่าไหร่ เวลา 18.06 น. 6 โมงเย็นของวันที่ 13เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบหมาจิ้งจอกนะไอ้ราชสีห์นะ
ใช้ชีวิตแบบราชสีห์นะคุณมีโอกาสเสียชีวิตได้
คุณมีโอกาสเดสบอลเล่ได้นะครับไอ้นี่นะอย่างเช่น
ฮะ ครับ
ขับรถยนต์
อืม
มึงเป็นใครวะไม่รู้จักกูลูกใคร
สิบล้อนะเว้ย
กูงงๆมาถามเขามึงลูกใครมึงหนึ่งไม่รู้พ่อมึงเป็นใครมาถามเขาได้ไง
อ่าอันนี้อันตรายเลยนะครับอ่า
ในลักษณะนี้ อันนี้นะ เวลาวันที่
ครับ
15นะครับวันที่15เนี่ย เวลา 8:18 น.เนี่ยยกเข้าราศีตุลตัวนี้อยู่ในเขตเทศาตีเลิก
อ่า
นะครับ
ถ้ารอดตายมาได้
อยู่ในเรือนพันธุด้วยเล็งพระราหูด้วยวันนี้น่าจะมีการลงทุนนะเธอ
ครับ อ่า
นะเดี๋ยวจะลงทุนกันอะไรกัน
ครับ
เขาบอกรออีกหน่อยได้ไหมถ้าบอกว่าทำไม
อ่า
ให้รอตอน สองทุ่มสี่สิบสอง นะฮะ
ทำไมอ่ะ
ว่าอาจจะมาถึงรอ สองทุ่มสี่สิบสอง
ทำไมต้องรอ สองทุ่มสี่สิบสอง
เพราะว่ารอ สองทุ่มสี่สิบสอง เนี่ยเขาไปจัดระหว่างพระรหัสตัวนี้
อ่า
นะอยู่ในเขต เทวีเลิกของนางพญา คุณมีโอกาสที่จะเจอใคร
อืม
หญิ
นางพญาหญิงสูงศักดิ์หรือผู้ชายสูงส่ง
งผู้สูงศักดิ์
ครับ
นี่นะครับผู้หญิงผู้สูงศักดิ์ถ้าเป็นผู้หญิงจะเจอใคร
ผู้ชายผู้สูงส่ง
ผู้ชายผู้สูงส่งเป็นระดับพญา
ครับ
นะครับอันนี้นะฮะพระนั้นให้รอตอนไหน42 นาทีเป็นต้นไปนี่ถ้าคุณอย่างนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้อะไร
สองทุ่ม 42 ครับ
ได้บ้านได้รถได้งาน
อ่า
มีการลงทุนเห็นไหม2 กับ 8เนี่ยลงทุนอะไรรู้ไหม2
ครับ
กับ 8ลงทุนหุ้นกับอะไรรู้ไหม
พูดกับอะไรฮะ
คู่ชู้ปลอม
คู่ชู้ปลอม
คู่ชู้ปลอมนี่นะครับ
อ่า
ฟังแล้วงงไหมฮะ
งงสิครับ
คู่ชู้เป็นของปลอมไง
อ๋อแปลว่าชั่วครั้งชั่วคราว
ถูกต้อง
อืม
<laughs> นี่นะ นะ
ชู้ยังเป็นชู้ปลอมอีก
นะครับอันนี้
นะฮะ
แล้วก็วันที่16เนี่ยตั้งแต่วันที่16ไปเนี่ย
ครับ
ยาวไปประมาณ1 อาทิตย์
ครับ
3 กับ 4เนี่ยองศาตรงกัน เรื่องเกี่ยวกับระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับปากเสียงวิวาทวิวาทนะครับ
อ๋อ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะ
แต่ตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไป
16เป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นนี่หวยออกเลข3 4ได้ไหม
มีโอกาสสูง
มีโอกาสหวยออกเลข3 4ได้นะครับอันนี้วันที่16นะฮะนี่ 16จนถึงวันที่เท่าไหร่22 ประมา
ครับ ครับ 16 ถึง22
ณ6 วัน
ครับ
นี่เกือบอาทิตย์นะเรื่องปาก มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานโต้เถียงกันขัดแย้งกันเรื่องเกี่ยวกับการงานได้อะไรได้ทัศนคติไม่ตรงกันได้
อย่าบ้าน้ำลายอย่าคะนองปากอย่ายึดมั่นตัวเองมากนะครับไม่งั้นจะเกิดความเสียหาย
ครับ
ครับ
วันที่ 16 มกราคมนี่เวลา
ครับ
20.553 น.นี่
อ่า
เข้าเขตอะไรเข้าเขตกลุ่มดาววิสาขานี่เพชฌฆาตเลิก
ครับ
ต้องใช้ความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในการ
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตในทำนองนี้
ครับ
แต่ห้ามไปอยู่ใกล้กับใครห้ามไปอยู่ใกล้กับคนที่มีครอบครัวแล้วจะมีโอกาสโดนติฉินนินทากล่าวหาได้อะไรได้นี่นะฮะ
อืม
เวลา17 มกราคม นะครับ พระจันทร์ตัวนี้เข้าอะไรเข้าราศีพิจิกเข้าตัดระหว่างจันทร์เพชฌฆาตเลิก
ครับ
พระจันทร์ไปถึงอ่อนนอกแข็งใน แข็งในทำไมไอ้ที่ว่าแข็งคือเพชฌฆาตแข็ง
เพชฌฆาตแข็งนะครับแต่ดาวตัวเองอ่อน
พระจันทร์อ่ อนใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้อ่อนแต่ใจต้องแข็ง
อ่อนนอกแข็งใน นี่นะฮะอันนี้แล้วเจอใครด้วยเจอพระเกศด้วย
ครับ
แล้วก็มาเลงกับใครในพระคารด้วย
ครับ
มันอ่อนนอกไม่ไหวดิมันแข็งไม่ไหวดิ ทำไมรู้ไหม
มันจะก้าวร้าวเอา
มีโอกาสที่จะ เสียตัวได้อะไรได้ในวันนั้นนะฮะอันนี้เสียตัวได้นะครับระบุไปอยู่แล้วนี่วันที่เท่าไหร่
ครับ
วันที่17 มกราคมนี่
ถึงวันที่
ได้17 มกราเวลาบ่าย 2:30 นาที จนถึง 2 ทุ่มมันมีระบุเวลาให้ด้วย
อ๋อ 5 ชั่วโมงนี้
นะครับมีโอกาสนะครับนี่นะฮะ
5 ชั่วโมงนี้นะครับ
แล้วก็ เวลาไปเสียตัวเสร็จอะไรเสร็จเสียตัวเสียใจเสร็จมาแล้ววันรุ่งขึ้นวันที่18 นะฮะ
ครับ
พระจันทร์เข้าเขตสัมปันโนเลิกนี่ เลยคิดถึงไง
ปง คิดถึงศาสนาซะแล้ว
ไปบวชเลยดีกว่าไว้อย่างนี้ชีวิต เวลาถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เสียตัว เวลาคุณเข้าไปเขตสัมปันโนเลิกตรงนี้
ครับ
คุณต้องระวังเข้าไปใหญ่เลยทำไมรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนางยักษ์เนี่ย
ฤาษีอีกแล้ว
นางยักษ์เห็นอะไรไปเห็นพระฤาษี
เห็นฤาษี รูปงาม
รูปงาม ติดตาตึงใจ อยากจะไปใกล้ชิดพระฤาษี
ครับ
นางยักษ์ก็เลยคิดอุบาย กลลวงว่าทำยังไงถึงจะไปใกล้ชิดพระฤาษีได้
แต่งแอปเลย
นะฮะ
<laughs>
ก็เลยออกอุบายมา
ครับ
เลยปลอมเป็น โยมอุปถาก
โอ้โหเข้า
เพื่อจะมาใกล้ชิดกับพระฤาษี
ครับ
ฤาษีตายใจก็เลยให้มาใกล้ชิด วันหนึ่งตกดึกเข้าสมสู่เกิดลูกคนหนึ่งชื่อส่องทะลุฟ้านี่นะว่าเนี่ยนี่
อ๋อ นี่แหละ
เห็นไหมครับว่าความอะไรความใจอ่อนใจดีใจบุญใจขี้สงสารทำให้เจ้าชะตา
เสียตัว
ตบะแตก
อ๋อ
นี่นะฮะไม่เสียเขาเรียกตบะแตกนะ
ตาบาแตก
นี่นะฮะอันนี้
คลองตนมาอย่างดี
เพราะฉะนั้นความใกล้ชิดเป็นไง
ทำให้ใจจิตใจโอนอ่อนได้
เรื่องนี้จริงๆเนี่ย
ครับ
ผมเคยคุยกับใครรู้ไหม
ใครครับ
มิโซโอะ
อ๋อ
พระที่ดังๆคุณจำได้ไหม
หลวงพ่อมิโซโอะ
หลวงพ่อมิโซโอะเนี่ยเคยมาดูดวงผม
ครับ
แล้วผมก็บอกกับแกว่าไงรู้ไหมผมบอกว่าถ้าพระอาจารย์เจอผมก่อน ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
เพราะมันมีระยะเวลาแค่นิดเดียวเองที่เป็น
ผมบอกไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเจอผมก่อนผมบอกงี้นะเพราะนั้นเลยก็เลยเสียดายความเป็นมิโซโอะไปอะไรไป
ครับ ใช่เพราะว่าท่านเก่งมากนะ
นี่ครับ เจอแกอยู่3 ครั้งเจอแกอยู่
ธรรมะท่านดีมากนะครับครับ
3 นะเจอแก3 ครั้งนะครับอันนี้นะฮะ มาครั้งที่3กลับจากญี่ปุ่นมา
ฮะ
อาจารย์
เป็นไง
<laughs> อยากจะกลับเป็นแบบเดิมนะครับอันนี้นะนี่ นี่มิตซูโอะ
แต่เป็นผู้แพ้ไปแล้วแต่เป็นผู้แพ้ไปแล้วนะครับเข้าปาราชิก
นะครับ วันที่ 21 มกราคม
ครับ
เสียตัวเสียใจอะไรไปแล้วไปไงครับบังเกิดจันทร์ดับ
เข้า โอ้โห
นี่ เจ้าชะตาต้องระมัดระวังมาก
วันที่เรา 21 นี่
21 นี่ต้องระมัดระวังมาก
อยู่ตรงนี้
ทำไมรู้ไหม
ดาวเป็นอย่างนี้
ไอ้เป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมเกิดการดับ
นี่อย่างนี้เลย ครับ
ที่ตรงข้ามบ้าน
ครับ
ตัวเองเนี่ยไปอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าจันทร์อดิศร
จันทร์อดิศร
จันทร์อดิศรแปลว่าอะไร
แปลว่า
เสน่ห์ มีเสน่ห์
แต่ไปดับซะ
มีเสน่ห์มีปลายจวักอะไรทำนองนั้น
ครับ
เนี่ยแล้วไปอยู่กับใครพระราหูไอ้ พระศุกร์
พระศุกร์พระอาทิตย์
คู่สองโคเรือน
ครับ
คู่จันทร์เพ็ญคู่จันทร์ดับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเป็นวันที่เจ้าชะตาเนี่ยเวลาจะกระทำการสิ่งใดต้องระมัดระวังไหม
ต้องโอ้โห
โดนจับผิดได้อะไรได้หรือว่าอะไรได้มีปัญหาดับได้นะครับเรื่องอะไรเรื่องคู่นะครับไอ้นี้
ทุก
แล้วก็เป็นวันที่ ดาวอังคารกับดาวพระพุธองศาตรงกันด้วยอะไรกันด้วยนะครับ
ครับยังอยู่ในช่วงดาวอังคารกับพระพุธตรงกันนะครับมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง
นะครับ นะ วันที่ 22 มกราคมนี่ดาวพระศุกร์นี่เวลา 5:26 น.
ยกขึ้น
ยกเข้านี่นะดาวพระศุกร์นี่ก็เป็นดาวอะไรเป็นดาวลาภผลประโยชน์ในต่างๆตัวนี้
ครับ
ลาภประโยชน์มรณะก็ไม่ต้องหากันนะครับไม่ต้องหากันไม่มีนะครับอันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ มาวันที่เท่าไหร่ นี่ นะฮะ มาวันที่ หลังจากวันที่23ไปแล้ว2วันครึ่งเนี่ยนะครับพระจันทร์อยู่ในภพมรณะไม่ดีนะครับอันนี้นะฮะ
ครับ
ไม่ดี
ต้องไปวันนี้
ก็ต้องมาเมื่อไหร่
25
วันที่25เวลา 16.00 น.
ครับ
พระจันทร์เข้าเหมือนเดิม นะเข้าเพชฌฆาตนี่เหมือนเดิมกับเพชฌฆาตนี่ไม่เหมือนกัน
เพราะอันนี้โดนพิษอันนี้ไม่โดนพิษ
ไอ้ข้อที่1นะไม่เหมือนกันนะครับอ่อนนอกแขนในเหมือนกัน
ครับ
เพชฌฆาตเนี่ยอันนี้ คือที่บอกว่าเสียตัวถูกต้องไหมแต่อันนี้คืออะไรได้มรดก
ครับ
เนี่ยได้มรดกนะครับ ก็เศรษฐี
เป๊ะมาก
ทำไม
เพราะพระเกศเข้าพันธุ
โอ้โหนี่เป๊ะเอานี่แพงทุกอย่างอาจารย์บอยไม่ใช่ว่า
วันเดียวกัน
นี่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีคล้ายๆว่าถ้าคุณรู้กลไกของดวงดาวนะมันจะทุกอย่างมันจะ perfect เหมือนกันหมดเลยเป็นไง ไอ้ เศรษฐีไม่มีลูก
ครับ
ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนบอกให้เอาลูกไอ้ก็เลยไปขอเพื่อนลูกเพื่อนมาเลี้ยง
ครับ
เมียตายก็เลยเอาลูกที่เลี้ยงมาเป็น
เอาลูกเพื่อนมาเป็นเมีย
มาทำเป็นเมีย มาเป็นเมีย เศรษฐีตาย
เมียได้มรดก
ก็คนที่เลี้ยงกันได้มรดกเลยนี่ได้มรดกไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ อันนี้
อันนี้ได้มรดกตกทอดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็ เวลามาวันที่26มกราคมนี่พระจันทร์เข้าสมโนนี่
โอ้มีโอกาสเป็นไปได้จริงๆนะ
ไปเข้า
พฤหัสก็อยู่นี่พอดีด้วย
ก็เข้าโลกาสัมพัทธ์ได้อะไรมีไปทำบุญ
ครับ
เรื่องอะไรได้เงินได้ทองมาได้มรดกมาก็เลยไปทำบุญไง
ครับ
นี่ทำบุญอุทิศให้กับคนที่ให้มรดกอะไรทำนองนี้
ครับ
นะฮะอันนี้
นี่คือคนราศีกรกฎ
เวลา27มกราคม
ครับ
เป็นไงพระจันทร์นี่เข้าอะไรเข้าเขตทนิโท
ฮะ
เอ่ยปากขอร้องขอความช่วยเหลือแล้วถึงจะได้อะไรได้การงานนะครับอันนี้ได้การงานนะครับอันนี้
ครับ
นะทั้งหมดเท่าไหร่2 วันครึ่ง
ถ้าอยากได้งานต้องไปขอในวันที่
นะ ครับ
26 นะฮะ
ครับ ตั้งแต่วันที่29มกราไป2 วันครึ่งได้ลาภ
ครับ
นะครับ2 วันครึ่งได้ลาภยัดปีใหม่ก็คือได้ลาภครับอันนี้คือตัวเอง
ครับ
ส่วนดาวการงานนี่เป็นไงครับดาวการงานไปอยู่ในภพรองไอ้ภพลาภะอยู่
ครับ
ก็จะได้ลาภจากการงานไอ้ต่างๆตัวนี้แต่ว่าลาภที่ได้ต้องระมัดระวังที่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ไหม
ครับ มีครับ
ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วได้ครึ่งเสียครึ่งเองนะฮะไม่ใช่ได้ทั้งหมด
นะฮะมีปัญหาผู้ใหญ่ได้ยังโดนพลิกผู้ใหญ่อยู่อะไรอยู่
นะครับ ครับ
นะครับส่วนเรื่องคู่ต้องระวังตัวนี้ถูกต้องไหม
ใช่
นี่เรื่องคู่ต้องระวังตัวนี้
เพราะว่าคู่เนี่ยเข้าเดือนจันทร์ดับ
วันที่21นะฮะระวังเรื่องคู่เนี่ย
ครับ
ก็ ประมาณนี้
ครบถ้วนประมาณนี้นะครับ
นี้ประมาณนี้นี่นะฮะอันนี้